พี่น้อง มาชมบรรยากาศข้างนอกบ้าง ไม่ได้มาเดินหลายวันแล้ว ไม่ได้มาเดินนานแล้ว <laughs> ดูมีเพื่อนมาเดินด้วยเด้ <laughs> มีเพื่อนมาเดินเพื่อนโอ้ไปถนนใหม่แล้วเนี่ยมองเนี่ย โอ้ทำถนนใหม่ค่ะนี่ทำทางขึ้นถนนใหม่ พี่น้อง นี่เห็นบ่ สายดู เออนี่เชื่อมต่อกับถนนสายเก่า โอ้ไม่ได้มาหลายมือแล้วไม่ได้มาโดนแล้ว นี่ทำถนนใหม่แล้วนี่ทำถนนเชื่อมต่อกัน อันนี้อันเก่า อันนี้อันเดิมค่ะนี่อันนี้อันเดิมนี่อันนี้อันเดิม อันนั้นมาต่อให้มันเชื่อมต่อกัน ระหว่างถนนเคลื่อนตรงนู้นกับมองนีเนาะค่ะนี่ถนนเขาบ้าน เดี๋ยวเพิ่ง นี่ถนนเขาหมู่บ้านนี่นะ ทางเขาบ้านแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดให้มัน โอ้ยไม่ได้ออกมาได้หลายมื้อแล้วเพิ่นมาเฮ็ดถนน ยังบ่เสร็จค่ะนี่กำลังเฮ็ดอยู่ วางตะแกรงแล้ว โอ้ไม่ได้มาเดินนานแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำถนนเสร็จ ทำอะไรมั่งนะมาดูกัน บรรยากาศภายนอกไม่ว่าโอ้ห่างหายไปนาน กระดงกระไดหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> กระไดก็ไม่มีแล้วเนี่ย มีแต่กระไดอันนู้น ฝั่งนี้ไม่มีกระไดขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้แล้วสูง อันนี้สูง โอ้นี่มันทำ โอ้จากจะไม่ได้แต่เฮ็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งจะมาอีกครั้ง เด็กกำลังออกกำลังกายกันตรงนู้น นี่ทำถนนใหม่ โอ้แม่น้ำก็แห้ง <laughs> เดี๋ยวให้ดูทางนู้นด้วยนี่ ฝั่งนี้ ก็สุดใส่หัวน้ำแห้งแล้ว นี่ตรงนี้ทำความสะอาดแล้วนี่ จากที่เป็นดินเนาะ เขาก็ทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยเลยล้างอย่างดีแล้วมั้งเนี่ยล้างเอี่ยมแล้วค่ะ เขื่อนนี่ กำแพงเขื่อน ตอนประเทศน่ะมีแต่ดินเนี่ยมองเนี่ย พอได้มาเบิ่งวิวนานแล้วค่ะวิว นอกบ้านมื้อนี้พามันย่างข้างนอก ตั้งแต่อากาศมันหนาว อากาศมันหนาวก็บ่ออกมาพี่น้องมันหนาว ตอนนี้ใครแน่อยู่นี่ ใครแน่บ่ให้หนาวปานใด ตอนยามมื้อเช้ามันหนาวคัก นี่ทางเข้าไปบ้านค่ะ ปิดได้ตรงนี้มาไม่ได้แล้วรถวิ่งไม่ได้แล้วเขาปิดถนนนี้ ต้องไปทางอื่น ทางนี้ปิดเรียบร้อย